เราต้องเข้าใจคำว่ากามไม่ได้แปลว่าปฏิสนธิไม่ได้แปลเกี่ยวกับการสมสู่เสพความรักระหว่างชายกับหญิงซึ่งไม่ใช่เพราะถ้าแปลแบบนั้นจะกลายเป็นว่าดูถูกดูแคลนลดคุณค่าความดีเพศแม่ไปทันทีโดยสัจธรรมธรรมะแล้วสตรีซึ่งเป็นเพศแม่เป็นเพศที่น่าจะต้องยกย่องประเด็นก็คือชาวไทยพุทธส่วนใหญ่เข้าใจกันผิดๆสื่อความหมายกันผิดๆทำให้ผู้หญิงดูแย่และทั้งในเรื่องการปฏิสนธิระหว่างชายกับหญิงกลายเป็นสิ่งสกปรกไปเลยถ้ามองในแง่นั้นดังนี้เองถ้าเพศหญิงถูกมองว่าน่ารังเกียจก็แน่นอนละก็เท่ากับว่าดูถูกแม่ตนเองนั่นเป็นความผิดอันใหญ่หลวงของชาวไทยพุทธส่วนใหญ่ ที่มองว่ากามคือเรื่องเพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับหญิงเป็นเพราะเลือกใช้คำผิดจริงๆแล้วไม่ได้หมายความอย่างนั้นซึ่งในหมู่คนนับถือพุทธศาสนาในประเทศไทยส่วนมากเข้าใจผิดกันมาโดยตลอด ข้อใหญ่ใจความกามหมายถึงความอยากความต้องการในทุกสิ่งอย่างที่มนุษย์เราปรารถนาจะให้มีปรารถนาจะให้เป็นปรารถนาจะได้มาครอบครองซึ่งภาษาธรรมก็คือคำว่าตัณหา แปลว่าความอยากที่เราทั้งหลาย ต้องการสิ่งต่างๆในโลกใบนี้เช่นเราต้องการชื่อเสียงต้องการทรัพย์สมบัติต้องการอยากรวยอยากสวยอยากหล่ออยากได้ลูกที่ดีอยากได้ภรรยาที่น่ารักอยากให้ลูกเรียนเก่งๆได้ดิบได้ดีสรุปกามเป็นเรื่องความอยากทั้งหมดอันเป็นกิเลสตัณหาของมนุษย์ทีนี้กรณีหญิงชายอยากออกไปนอนด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องความอยากส่วนบุคคลเท่านั้นเพราะความอยากนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์กันระหว่างคนสองคนกับเพศที่ตนเองชอบนั่นเป็นกามเป็นเรื่องความอยากทั้งหมดซึ่งไม่ใช่ประเด็นสื่อสารถึงกระบวนการทำให้เกิดขึ้นคือปฏิสนธิ ข้อควรระวังถ้าการปฏิสนธิระหว่างหญิงกับชายถูกจัดประเภทเหมารวมว่าเป็นกามจะทำลายเพศแม่ไปทันทีที่จริงผู้หญิงเกิดมาเป็นเพศที่น่าสงสารอยู่แล้วเพราะเกิดมาใช้บุญใช้กรรมทำหน้าที่ทั้งเป็นเพศแม่และทำหน้าที่เป็นภรรยาซึ่งทั้งสองหน้าที่ก็หนักโขอยู่แล้ว และน่าละอายยิ่งกว่าก็คือ บางครั้งผู้ชายบางคนก็มองว่าผู้หญิงเป็นที่ระบายความใคร่ถามว่าถ้ามองแง่นั้นจะกลายเป็นว่าผู้หญิงดูแย่ดูน่ารังเกียจดูต่ำต้อยที่จะต้องถูกมองว่าเป็นเครื่องมือสำเร็จความใคร่ทั้งที่จริงเพศแม่เป็นสิ่งที่น่าจะต้องยกย่องและที่สำคัญโดยสัจธรรมธรรมะแล้วอวัยวะเพศตรงนั้นไม่ใช่ของต่ำเพราะมนุษย์ทั้งหลายเกิดมาจากตรงนั้นพระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนเกิดจากตรงนั้นทีนี้คนไทยควรต้องช่วยกันแก้กรรมตรงนี้คนที่นับถือพุทธศาสนาควรต้องปรับทัศนคติสมัยเพื่อไม่เป็นการเหยียดหยามเพศแม่ตนเองจากที่ใช้คำว่ากามผิดๆเนื่องจากโยงคำว่ากามเป็นเรื่องเดียวกันกับการปฏิสนธิประเด็นเราควรต้องช่วยแก้ไขให้ถูกต้องเพื่อไม่ให้ผู้ชายบางคนมองว่าผู้หญิงเป็นเสมือนของเล่น เจริญสุขเจริญธรรมแด่ท่านทั้งหลาย